สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 508 นะครับ EP ที่ 508 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอนะครับ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อพุนๆเลยนะครับ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ เหรียญหล่อโบราณพระปิดตานะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ด้านหลังมีรอยจานยันนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางนะครับพี่ มวลสารจัดจ้านเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ พระปางลีลานะครับ ปางลีลาเนื้อผงนะครับพี่ เนื้อผงว่านนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ หลังยันนะครับพี่ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับพระคงลำพูนเนื้อดินนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับ สมเด็จนะครับพี่ เนื้อแตกลายงานะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับพระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่มีค่าเบ้านะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อนวลๆเนื้ออมเหลืองนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ขอบข้างมีรอยกระเทาะหน่อยนึงนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับพระขุนแผนนั่งกุมารทองนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับพี่ มีคราบกุนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อผงนะครับพี่ ลงรักนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ มีคราบเบ้านะครับพี่ หลังยันนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เนื้อโลหะมีคราบสนิมเขียวนะครับ หลังหนังสือนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ สวยคมนะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณรุ่นปืนแตกนะครับพี่ รุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ มีคราบสนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระนะครับพี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับพี่ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังตอกหมายเลข number นะครับพี่ 4344 นะครับ เนื้อมันๆเนื้อเก่าๆนะครับ เพิ่งแกะออกจากกรอบนะครับ ต่อไปรายการที่ 18 นะครับ รายการที่ 18 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 19 นะครับ รายการที่ 19 นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่กั่นนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ หลังยันนะครับพี่ ตอกโค้ดตอกหมายเลข number นะครับ 732 นะครับ ตัวหนังสือสวยคมชัดลึกเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 20 นะครับ รายการที่ 20 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อล่ำนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 21 นะครับ รายการที่ 21 นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับพี่ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ รายการที่ 22 นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆ คมๆ ลึกๆ เลยนะครับพี่ ตัวหนังสือสวยคมชัดเจนนะครับ หลังร5นะครับ สวยคมเลยนะครับพี่เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ด้านข้างมีรอยแทงตะไบนะครับพี่ ใต้ฐานจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ด้านข้างมีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับ พระกิ่งนเรศวรนะครับพี่ เก่าๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งตอก โค้ดนะครับพี่ ตอกหมายเลข number นะครับ183นะครับ เลขภาษาไทยนะครับ ตอกโค้ดธรรมจักรนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ เนื้อกระไหลทองนะครับ หลังเจดีย์นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ปี2509นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่27นะครับ รายการที่27นะครับพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เก่าสวยนะครับมีหน้ามีตานะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่28นะครับ รายการสุดท้ายนะครับรูปหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆสภาพใช้นะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เก่าสวยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลวชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ